เฮ้ย เฮ้ย แม่ง
หืม
อันนี้ตึงเว้ย เราจะเก็บเบ็ดเอง
เตอร์ตักยังไงน่ะไม่ใช่ตักอย่างนั้น
มันตรงนั้น
เอาซ้อนขึ้นดิ
คนรับเคราะห์ตามมานะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พบกับช่องอะไร
พีดีฟิชชิ่งครับ
โอ้ยพูดดังๆหน่อยสิลูก
พีดีฟิชชิ่งครับ
<laughs> พบกับช่อง PAD Fishing นะครับผมวันนี้ก็จะพามาปักเบ็ดไม้ไผ่นะครับผมโดยน้องพัตเตอร์นะครับใช่ไหมน้องพัตเตอร์ น้องพัตเตอร์คิดว่าวันนี้จะได้ วันนี้เหยื่อที่เราใช้นะครับไส้เดือนนะ ชอบไหม
ไม่ชอบ
พัตเตอร์คิดว่าเราจะได้ปลาไหม ฮะ อะไร แบบนี้นะพัตเตอร์
เฮ้ยเอามา
เดี๋ยวพ่อจะสอนก่อนนะดูนี่ พัตเตอร์ก็ปักแบบนี้นะ ปักเข้าไปให้ไส้เดือนมันลงไปที่น้ำแบบนี้เห็นไหมโอเคไหมแต่พัตเตอร์ต้องปักให้มันแน่นๆนะเวลาปลากินนะมันจะได้ไม่หลุดโอเคไหม นะครับโอเคปักแบบนี้นะเข้าใจ โอเค
มานี่ผมมาเตือนนะ
ไม่พัตเตอร์ เราปักทิ้งไว้เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงไง <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึง ไปเลยไปตกไปปักตรงที่แม่บอกเลยลูกไป แนะนำตัวกับกล้องใหม่
แนะนำตัวหน่อยเร็ว
แนะนำตัวหน่อย
ชื่อน้องอะไร
แล้วคนนั้นก็วิ่งนี่ก็ได้
ได้ชื่อน้องอะไร
ผมพัตเตอร์ค่ะ
ชื่อเด็กชายอะไร
ผู้ในออก นะคะผู้ในออก
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมก็
ฝนตก
โอ้ยตายแล้วตอนนี้ฝนจะตกแล้วครับต้องรีบเร่งมือหน่อย ก็สวัสดีปีใหม่ 2019 นะครับผม มีหลายๆท่านแนะนำมาเป็น ลูกปลาหมอนะผมไปหาซื้อแล้วไม่มีนะครับมีแต่ลูกปลายี่สก วันนั้นซื้อลูกปลายี่สกมาแล้วก็กะจะเอามาปักเบ็ด ไม้ไผ่นะครับแต่ปล่อยไปหมดแล้ว
มองเธอหัวใจก็หายเพลีย ได้คุยแค่นี้ก็หลับก็ฝันดี
ตอนนี้เป็นฤดูหนาวนะครับแต่ว่าตอนนี้ฝนตกอ่ะ วันนี้วันที่เราถ่ายเป็นวันที่อะไร30ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับผมต้องเร่งมือหน่อยนะ ไปเร็วเร็ว
ไปเลย
เร่งมือหน่อยครับ
วิป๋า ตกใจอะ
โอเคฮะจุดนี้ก็ปักเต็มแล้วนะอ่างนี้คืออ่างหนองเรือที่เราเคยมาตกชิงหลิวนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวไปปักอีกจุดหนึ่งดีกว่าครับผมไปโอเคฮะตอนนี้จุดหมานนะครับใช้ไส้เดือนครั้งที่แล้วนี่ได้ไปหลายตัวเลยนะ 3-4 ตัวนะไปโอเคฮะเดี๋ยวจุดนี้ก็ ปักไปเลย โอเคครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นกันนะครับพัตเตอร์คิดว่าจะได้ตัวไหมพรุ่งนี้เช้า <laughs> คิดว่าจะได้ตัวไหม ฮะโอเคเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับพัตเตอร์หิวนมแล้ว
หิวนมอ่ะ
โอเคครับผมสวัสดีตอนเช้าครับทุกท่านก็โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นจุดแรกกันเลยไปพัตเตอร์ เดี๋ยวถ้าได้ปลาพัตเตอร์ตักเลยนะ
เฮ้ยเร็ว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 
เร็ว
ไปเร็ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วท่านผู้ชม
แสดงว่ามันรุดหนึ่งตัว
อันนี้หลุดหมดเลยแบงค์
ตามเขาจะไปสิ
โนนาปังก็
เดี๋ยวเพิ่งดิ้นอ่ะ
นาปังก็
ก็เดินมาก่อนสิ ค่อยไปเก็บ
เตอตักยังไงน่ะไม่ใช่ตักอย่างนั้นเอาซ้อนขึ้นดิ
ละ
โอเค
นี่ก็หมด
Okay.
ไซส์ใช้ได้เลย
ทอดได้เลย
โอเค
โอเค
แจ่มแมว
นั่นได้ยัง
อันนี้ก็หลุดครับหลุดเลย ได้ผลทุกอัน
แต่ว่ามันกินนั่นแหละแต่มันหลุด
ใช่แล้ว โอเคครับผมท่านผู้ชมหมายนี้ก็เหลือแต่ตะขอหมดเลยนะครับผมก็คิดว่าน่าจะหลุดไป หลายตัวเลยนะก็คือเราทิ้งระยะเวลาไว้นานเกินนะครับผมก็ทั้งคืนน่ะ โอเคครับผมถึงจุดที่2แล้วนะครับตรงนี้เหมือนมันตึงๆนะ แสดง
เป็นของก็เจอได้ยัง
โอ้ยมันหลุดไปแล้วอ่ะ
โอ้ลุ้นหมดเลยกะ
เนี่ยมันตึงๆอ่ะดูดิ เห็นไหม
อืม
โอ้ของก็เจอลุ้นไปแล้วว่ะ
ผู้ชมดูครับตึง อันนี้ หลุดไปแล้วครับ มีดู เห็นไหมมาดู
อืม
ซูมมาดู เห็นไหมมันหวันแบบนี้เลยนะ หลุดไปแล้วฮะ โอ้โห อันนี้กินแน่นอนครับ 100% นะ โอ้โหสายเกือบขาดเลยว่ะ
นี่
โหวันนี้หมานนะแต่ว่า เราทิ้งระยะเวลาไว้เมินเกินด้วยสายเกือบขาดนะ
อืม
น่าจะใหญ่อยู่นะ เฮ้ยเฮ้ย แม่ง
อืม
อันนี้ตึงเว้ย เห็นไหมดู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 ก่อนดูก่อนซูมเข้าไปดู ซูมเข้าไป เห็นไหม
อืม
เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็น
ไอ้อย่างมึงซูมเนี่ย
ก็เบ็ดมันเนี่ย
ฮะ มันตึงอะฮะน่ะ
อืม
เอาซูมออกเลย
มันหวานยากกับบ่ะน้อง
ยังอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่รู้ครับ
โอ้โหไปแล้ว หลุดอีกแล้ว เฮ้ย
เป็นสันเดือ
ไป
มันกินนะครับแต่ว่ามันหลุดนะครับ
อันนี้ก็กินเห็นไหม โอ้วันนี้กินผมว่ากินทุกหลังเลยนะแต่ว่าไม่ได้ตัวมันนะครับ เหยื่อไม่มีสักหลัง
จะเอาไว้ข้างๆมา เอาของไม่จะจมไปแล้วค่ะ
ไม่กินฮะตรงนี้ไม่กินนะ แต่วันนี้นี่มันกินเกิน 50% นะครับแต่ไม่ได้ตัวเลย เย่
วันนี้หน้าบ้านมีตลาดนัดนะ
ก็จะกินไหมปลา ทอดไหม
กิน
โอเคครับผมก็วันนี้ก็ได้ปลานิลตัวเดียวนะเดี๋ยวเอาไปทอด ให้พัตเตอร์กินดีกว่านะครับผมก็ หมายแรกนี่หลุดไปเยอะกินเกือบทุกหลังเลยนะครับผมหมายนี้ก็กินเป็นบางหลังนะครับแต่ว่ามันหลุดไปแล้วเหมือนกันนะครับผมโอเคฮะไปทำอาหารกันเลย โอเคนะปลาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกล มายากลพ่อครัวกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูปลาเลยครับผม
สวัสดีครับ
โอเคครับผมก็ปลาที่ได้เราก็มาทำอาหารแล้วนะครับผมก็โอเคนะฮะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม PAD Fishing นะครับผมเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ของ PAD นะครับเดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมปลาน่ากินมากเลย อ่ะให้ชิม อร่อยเปล่า
อร่อย
จริงเหรอ
ลองชิมดูดิ
โอเคครับผมตอนนี้ก็สุขใจแล้วครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผมอย่าลืมกด ติดตาม PAD นะครับผม โอเควันนี้ผมลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกับพ่อเอ๊ะสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีครับ โอ้ยเธออยากกินปลาอีกแล้วไป